โอ้ยมาเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบจัดเต็ม เรื่องนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบทั้งอิ่มเอมใจ ทั้งจุกอยู่ที่อกเลยอะ่ะ มันคือโมเมนต์ที่ทั้งเศร้า ทั้งมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกจริง ๆ เปิดเรื่องมานะ บรรยากาศมันก็เริ่มมาคุแล้ว คือบนจออ่ะมันมีตัวหนังสือลอยขึ้นมา แล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นให้เราเห็นตลอดเลย มันเขียนว่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่แฮะโอ้ยแค่เห็นประโยคนี้ขึ้นมา ใจมันก็แป้วลงไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้วอะมันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเบาๆ ว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆ บรรยากาศในฮอลล์ตอนนั้นเลยกลายเป็นว่าทั้งตื่นเต้นสุดๆ แต่ก็แอบหน่วงหน่วงๆในใจไปพร้อมกัน แล้วพอมองไปบนเวที เราจะเห็นลิซ่า ผมหน้าม้าทรงเก่งของเขา ยืนถือไมค์อยู่ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มสู้กล้องมาก ยิ้มแบบสดใส เหมือนพยายามจะส่งพลังบวกให้ทุกคนเต็มที่ พยายามจะทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี แต่ภาพที่มันตัดสลับกันที่มันบีบหัวใจเรามากๆ คือคนที่ยืนอยู่ข้างๆลิซ่า โรเซ่ โอ้โห น้องแชงคือไม่ไหวแล้วจริงๆ หน้านี่คือซาบซึ้งเบอร์สุด มันเห็นชัดเลยว่าน้ำตามันคลออยู่ที่ตา พยายามกลั้น กลั้นสุดชีวิต ต้องเอามือมาป้องปากตัวเองไว้ มันเป็นภาพที่แบบ อือหือ อารมณ์มันอัดแน่นมาก คนหนึ่งพยายามยิ้มสู้ ส่วนอีกคนหนึ่งกำลังจะร้องไห้ แล้วก็มีแวบหนึ่งที่เราเห็นพี่ใหญ่จีซู เขาก็มองมาเหมือนกัน ด้วยรอยยิ้มที่มันอบอุ่นมากๆ เป็นรอยยิ้มแบบพี่สาวที่เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจความรู้สึกของน้องๆ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของแฟนๆ ที่อยู่ตรงนั้นด้วย แต่จุดที่ทำเอาทุกคนในนั้นแทบจะล้มทั้งยืน จุดที่ทำให้น้ำตาแตกกันทั้งฮอลล์จริง ๆ มันคือตอนที่ลิซ่าเริ่มพูดนี่แหละ เสียงลิซ่าก็ยังพยายามสดใสนะ แต่ถ้าฟังดีๆ มันมีเสียงสั่นเครือปนอยู่นิดๆ ลิซ่าพูดประโยคเดิมเลย
ค่ะ
ประโยคที่อยู่บนจอนั่นแหละ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่
ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ก็อยากจะให้ทุกคน
พอสิ้นเสียงนี้นะ ทุกคนในฮอลล์คือเงียบกริบ เหมือนโลกหยุดหมุนไปแป๊บหนึ่งเลย แล้วลิซ่าก็เหมือนพยายามจะชิล พยายามจะไม่ดราม่า ก็เลยหัวเราะกลบเกลื่อนออกมาเบาๆ แล้วก็พูดต่อว่า
ทุกคน
ก็อยากจะให้ทุกคน
สนุกไปกับพวกเราจริงๆแบบ
อืมเหมือนกำลังคิดคำพูด อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราจริง ๆแบบ
เนาะให้กำลังใจเราไปถึง
แล้วจังหวะที่สำคัญที่สุด
ที่สุด
มันคือตรงนี้ ลิซ่าพูดว่า แบบ แล้วก็มีเสียงถอนหายใจยาวๆ ออกมาจากไมค์โห เสียงถอนหายใจนั้นคือ มันคือทุกอย่างเลยอะมันคือความในใจทั้งหมด ทั้งความเหนื่อย ความคิดถึง ความรัก ความกังวล มันอัดแน่นอยู่ในเสียงถอนหายใจนั้น แล้วลิซ่าก็รวบรวมแรงพูดประโยคที่เหลือ เนาะ ให้กำลังใจเราไปจน ที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำให้เราได้ แล้วก็มาถึงคำถามที่บีบหัวใจที่สุด ลิซ่าถามด้วยเสียงที่จริงจัง แต่ก็แอบอ้อนวอนนิด ๆ ว่าทำกันได้ไหมอะ
ทำให้กันได้ไหมอ่ะ
คุณเอ้ย สิ้นเสียงคำถามนั้น แฟน ๆ ทั้งฮอลล์คือตะโกนกลับไปแบบสนั่นน่ะ ได้ มันไม่ใช่แค่เสียงตะโกนตอบรับ มันคือเสียงคำสัญญาที่ดังก้องไปหมดเลย มันคือการบอกว่า ไม่ว่านานแค่ไหน ทุกคนก็จะรอ มันเป็นโมเมนต์ที่ ใช่ มันเศร้ามากที่ต้องพูดถึงการจากลา แต่ก็มีความสุขมาก ๆ ที่ได้เห็นความรักที่ทุกคนมีให้กัน มันเป็นความเศร้าที่สวยที่สุดเลยอะแล้วภาพสุดท้ายที่ติดตาพวกเราไปตลอดกาลก็คือ สมาชิกทั้ง สี่ คน ลิซ่า โรเซ่ จีซู แล้วก็เจนนี่ เดินเข้ามายืนเรียงหน้ากระดาน แล้วทุกคนก็โค้งคำนับ โค้งแบบสุดตัว โค้งนานมาก เป็นการขอบคุณที่ทรงพลัง แล้วทุกคนก็พูดคำว่าขอบคุณออกมาพร้อมๆกัน คือแบบมันเป็นภาพจบที่perfect มาก ทุกคนทำถึงจริง ๆ ทั้งสี่คนส่งอารมณ์มาเต็มที่ มันคือความผูกพันที่แบบ ใครจะไม่รักพวกเขาไหว พอไปส่องดูคอมเมนต์นะ โอ้โห คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น โดยเฉพาะกลุ่มที่อินกับคำพูดของลิซ่า แต่ละคนคืออาการหนักเลย พิมพ์กันมาเต็มว่าช็อตนี้ร้องไห้จนอายไลเนอร์เลอะขนตาหลุด บางคนก็บอก หนูน้ำตาไหลเลยคนวันนี้ จะร้องอ้า รักมากเลย คือมันเป็นโมเมนต์ที่ซึ้งกินใจคนไทยสุดๆ แล้วประเด็นที่ทุกคนกังวลหนักมาก ที่ถกเถียงกันให้วุ่น ก็คือเรื่องการรวมตัวครั้งสุดท้ายนี่แหละ ทุกคนใจแป้วไปหมด พิมพ์ถามกันรัวๆเลยว่า พูดเหมือนเป็นการรวมตัวครั้งสุดท้ายของสี่สาวเลยนะแบ็คพิงค์รวมตัวกันครั้งสุดท้ายนี่คือยังไง ครั้งสุดท้ายเหรอ แล้วก็มีคนมาตอบยืนยันอีกนะ ว่าเป็นครั้งสุดท้ายแบบการจัดมารวมกัน โอ้ย ยิ่งอ่านยิ่งใจหาย แต่ในความเศร้ามันก็ยังมีความฮาซ่อนอยู่ คนไทยเรามันช่างเล่น อุตส่าห์ไปเล่นมุกกัน มีคนถามขึ้นมาลอยๆว่า เอ๊ะ ที่ลิซ่าพูดน่ะ พูดถึงกันจอมพลังจริงหรือเปล่า โอ้โหเราะ เท่านั้นแหละ คนก็มาตอบกันแบบจริงจัง แต่ติดตลกว่า จริงครับ ลิซ่าพูดว่าทำให้กันได้ไหมอ้า เอากับเขาสิ เครียดๆอยู่ยังขำได้ ทีนี้พักเรื่องเศร้าแป๊บ ตัดภาพมาที่กลุ่มที่เขาโฟกัสการแสดงเดี่ยวของลิซ่าบ้าง กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะ เขาตื่นเต้นกับรูปร่างของลิซ่ามากๆ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หุ่นของลิซ่าสวยงามมาก หุ่นเธอสุขภาพดีจัง หุ่นน้องสวยมาก สวยกว่าเมื่อก่อนมาก เมื่อก่อนผอมอ่ะ อันนี้สวยมาก คือเขาแฮปปี้กันสุดๆ ที่น้องดูมีน้ำมีนวล แล้วเรื่องการแสดงบนเวที โอ้โห อวยยัดกันแบบ เธอเกิดมาเพื่อเวทีจริง ๆ ขนาดลิซ่าแค่เดินยังเหมือนนางแบบเลย แล้วชาวอินโดก็มาเสริมว่า ลิซ่าเวลาแสดงที่บ้านเกิดคือสุดยอดมาก ไม่พอ มีคนสเปนตะโกนมาเลยว่า El Orgullo de Tailandia ความภาคภูมิใจของประเทศไทย มันปริ่มใจแทนอะ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น มันมีอีกกลุ่มที่ตื่นเต้นกันคนละเรื่องเลย ตื่นเต้นเรื่องเพลงทัลลี่ เหมือนว่าเพลงนี้เป็นเพลงเซอร์ไพรส์ เป็น rare item ที่ปกติไม่อยู่ใน list คนที่ได้ฟังในรอบนี้คือกรี๊ดแตก พิมพ์ว่า finally Tally ในที่สุดก็ได้ฟัง ส่วนคนที่ไม่ได้ดูหรือคนที่ดูรอบอื่นคืออิจฉาตาร้อนผ่าวเลย พวกเขาได้ฟังแทลลี่ด้วย อิจฉาสุดๆ เพลงนี้ควรจะอยู่ใน setlist ตั้งแต่แรก เท่านั้นแหละ กองทัพแฟนๆ โดยเฉพาะจากฟิลิปปินส์กับจาการ์ตา อินโดนีเซีย ก็คือแห่กันมาคอมเมนต์ เหมือนมาขอพรเลย ฉันอยากให้พวกคุณร้องเพลงนี้ที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะ หวังว่าจาการ์ตาจะได้ฟังแทลลี่บ้างนะ ขอจองเพลงนี้ให้จาการ์ตา กลายเป็นเพลงศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนอยากฟังไปเลย แล้วไม่ใช่แค่ลิซ่านะ ที่โดนชม สมาชิกคนอื่นคือ โอ้โห แสงออกเท้า เริ่มที่พี่ใหญ่จีซู คนชมเยอะมาก โดยเฉพาะจากอินโดนีเซีย เขาบอกว่า จีซูทำไมเธอสวยแบบไม่มียารักษาเลยนะ จีซูสวยสมบูรณ์แบบมาก บางคนก็โฟกัสที่เสียง เสียงของจีซูมีเอกลักษณ์มาก ๆ แถมมีแฟนฟิลิปปินส์แซวด้วยว่า จีซูนี่น่าโมโหจริง เธอดูเด็กลงเรื่อย ๆ ในสายตาฉัน หัวเราะ ส่วนเจนนี่ก็คือคอมเมนต์สั้น ๆ แต่ได้ใจความ เจนนี่ fire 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 เจนนี่เสียงก็สวย หน้าก็สวย แล้วก็โรเซ่ คนชมว่าโรเซ่ so cute มีคนหนึ่งจากสเปนอวยยศใหญ่เลย บอกว่าโรเซ่คือเทพธิดาจากโอลิมปัส ช่างงดงาม เป็นตำนาน อะไรจะขนาดนั้น แล้วคนไทยก็แอบแซวความไทยของน้องแชงว่า โรเซ่เธอจะเป็นคนไทยขึ้นไปทุกทีแล้วนะท่าไหว้นั้น แน่นอนมันก็ต้องมีคนติเพื่อก่อบ้างนิดหน่อย มีคนบอกว่าน่าเศร้านิดหน่อยที่เธอรีบๆร้องผ่านทุกเพลง อย่าให้ร้องเต็มเพลงมากกว่า หรือบางคนก็วิจารณ์คนดูว่าคนดูเงียบมาก เอาแต่ถ่ายวิดีโอ ก็ว่ากันไป แต่ภาพรวมคือคนดูแฮปปี้มาก มีคอมเมนต์หนึ่งที่คนชอบเยอะๆ จากอินโดนีเซีย เขาบอกว่า ดีใจที่เห็น Blackpink ตอนนี้ดูอวบอิ่ม หรือดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะ เขาใช้คำว่า semok semok อะ มันแสดงถึงความใส่ใจจริง ๆ แล้วก็มีคนแซวขำๆว่าทำไมกรุงเทพถึงได้พิเศษตลอดเลย แถมยังแอบแซวสี่สาวด้วยนะ ว่าฉันว่าตอนเนี้ยพวกเราจำเนื้อเพลงได้แม่นกว่าพวกเธออีก พวกเธอมองมอนิเตอร์เหมือนร้องคาราโอเกะเลย โหเราะ เอ็นดูอะ แต่ขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ที่ซึ้งที่สุด ที่สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุด จากแฟนอินโดคนหนึ่ง เขาบอกว่า ในชีวิตที่มีแค่ครั้งเดียวนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่สร้าง แบล็คพิงค์ ขึ้นมา แม้ว่าจะทำได้เพียงแค่มองผ่านมือถือก็ตาม โอ้โห มันจึ้งมาก นี่แหละความรักที่แท้จริง